สวัสดีครับผมอันนี้คือโครงการ3บอสริเวอร์ไซด์แลนด์นะครับผม วันนี้ที่เรายืนอยู่ก็คือแปลง 19 20 21 ของคุณปุ้มนะครับ อันนี้หลังจากการถมแล้วก็ปรับท่าน้ำโรยกรวด สามารถเล่นน้ำได้นะครับ รอที่จะปลูกหญ้าแล้วก็ขึ้นบ้านนะครับผม บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมโครงการ 3มีเพื่อนบ้านเยอะครับ 30 กว่าหลัง 34 แปลงครับผม ริมน้ำมีหน่วยรักษาความปลอดภัย มียามมีรปภครบครันเรียนเชิญนะครับผม มาดูมาชมที่ดินริมแม่น้ำเพชรบุรีของบอสริเวอร์ไซด์แลนด์ได้เลยครับผม